งานเขาโยนนะโยนของจากรถสิบล้อโยนโยนเครื่องเจีย โยนลงมาจากรถสิบล้อโอ้โหผมปวดหัวตึ๊บเลยทั้งทั้งที่ผมไม่ได้เป็นเจ้าของนะแต่น้ำตาผมไหลเฮ้ยทำไมพนักงานไม่รักของมันเลยอะ แสดงว่าเขาไม่เห็นว่าของนั้นน่ะเป็นองค์กรไม่เห็นว่าของนั้นน่ะเป็นของเรา แสดงว่า inner ความเป็นองค์กรมันไม่มีมันคิดว่าเฮ้ยของเจ้านายของบริษัทพังเดี๋ยวเขาก็ซื้อใหม่ถ้าเราคิดอย่างนี้นี่จบเห่นะ เพราะฉะนั้นนะครับ เราต้องรักของที่อยู่ในองค์กรของเราแม้กระดาษแผ่นเดียวเราก็ต้องรัก ผมบอกเลยเรื่องบางเรื่องเนี่ยที่ไม่จำเป็นต้องใช้กระดาษใหม่ก็เป็นกระดาษ reuse ไป ใช้กระดาษหนึ่งแผ่นให้คุ้มค่าที่สุดนี่คือคำว่าต้นทุน เวลาก็เหมือนกันใช้เวลาให้คุ้มค่าที่สุดนี่คือต้นทุน เราอยู่ด้วยกันในในหนึ่งวันเนี่ยมันต้องใช้คุ้มค่าที่สุดนี่คือต้นทุน